เลอะมาพตีกันมาเนาะ ครับ ก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นพิธี ทาง ปากยอเนาะชาวเขาเนาะหรือว่าทางกะเหรี่ยงที่เคยซอให้กับ คนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราจัดขึ้นในสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่าพวกเรา ชาวเขาหรือว่าพื้นที่แห่งนี้อาจจะ ไปกราบพระบรมศพที่กรุงเทพก็จะเป็นการที่ยากพอสมควรนะครับ ก็คือ เป็นการรำลึกถึงพระเมตตาของ พระพันปีหลวงนะครับ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระพันปีหลวงนะครับ ก็คือที่พระสวัสดิกรบ้าน ชาวขาวบ้านแม่ลังคามคุณวินเหล่านี้นะครับ ที่ได้เห็นที่ได้เข้าถึงสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับ เมื่อก่อนไม่มีถนนหนทางไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ พระองค์ท่านก็เสด็จมาที่บ้านคุณวินนะครับพวกเราก็หลายคนที่อยู่ที่นี่ก็คือ ได้ต้อนรับอยู่นะครับ ก็คือหลังจากนี้เราก็จะ ทำพิธีนะครับ ครับ นี่ก็เป็นการเสร็จ พิธีนะครับ เพราะว่าจะเวียนรอบ พระบรมศพหรือว่าพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระพันปีหลวง3 รอบนะครับ
กัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปะนิธิเตปะทาคินังปะทาคินานิกตวานรพันธาเต ปะทาคิเนชยันโต โพธิยาโมเลสังกยานานันทิวันตโนเอวะตวังวิชัยโย โห หิชัยยาสุชัยมังคะเรอปาราชิตาปาลังเกสีเสปะทวิโป คะเร อภิเส เกสะพะพุทธานังอา ทินังสุขโนสุโมโห โตจะสุยิงขังพระมังปณิทิเต ปะทาคินาปะทาคินานิกตวานรพันตาเท ปะทาคิเน ใครยังไม่ได้ปล่อยมารับ คงอยู่ที่ มีชุดสุดท้าย
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
นายบุญกามาซื้อนะ